พูดถึงเรื่องที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือ เรื่องทองเนาะทองออนไลน์ใช่ไหมล่ะ ที่ว่าต้องพูดเพราะว่าจะมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆว่าฉันก็โดนคือกัน แต่ว่าไม่หลายดอกแค่1,999เนาะก็ความอยากได้พอเห็นเขาบอกว่าไม่ลอกไม่ดำแค่นี้ก็เอาละอยากได้แล้วเนาะทีนี้เขาก็บอกว่า เขาบอกอยู่ว่าทองอะขายไม่ได้นะแต่ว่า จะเปลี่ยนมาเปลี่ยนได้เปลี่ยนที่ร้านเขาได้อะไรงี้น่ะเราก็เลยเอฟนะแล้วแกเคยเห็นไหมแกเคยเห็นทองเส้นเท่าหนวดกุ้งไหม นั่นแหละทองเท่าหนวดกุ้งนั่นแหละเดี๋ยวแล้วก็จี้เนาะจี้อันนิดเดียวเท่าจักเท่าเม็ดพริกไทยนี่แหละแต่ความที่ว่าเราอยากได้ใช่ไหมเราว่ามันไม่ลอกไม่ดำก็เลยเอฟสักหน่อยเถอะอะไรงี้น่ะทีนี้พอมาเห็นข่าวแล้วโอ๊ยมีคนที่แบบเขายิ่งกว่าเราเนาะไอ้เราว่าเราโง่แล้วเนาะแต่ว่าคนอื่นน่ะเขายิ่งกว่าเราเนาะเขาเสี่ยงมากกว่าเราเนาะแม้เงินหมื่นกี่หมื่นน่ะเขาก็กล้ามาเอฟเนาะแต่เรานี่แค่จิ๊บจ้อยนิดๆหน่อยๆอะไรงี้น่ะแต่จะให้ไปคืนไม่ไปดอกโยนทิ้งดีกว่าแต่ว่าไม่ทิ้งดอกตอนนี้มันไม่ลอกไม่ดำก็เอามาไว้ดูเล่นไปงั้นแหละความมันสวยไงใส่เราเหมือนเกาหลีเราก็อยากใส่ให้มันเหมือนเกาหลีก็เขาว่าเถอะไป <laughs> ไม่อยากไม่ต้องเอาไปคืนดอกเสียเวลาบ้านฉันอยู่โคราชแหมถ่อไปคืนถึงกรุงเทพค่าเสียเวลาเท่าไรมากกว่าค่าเอฟอีกให้แต่พวกที่เขาแบบไปเอฟมาหลายๆคนละหมื่น20,000 30,000 40,000พวกนั้นน่ะให้เขาไปคืนให้ได้เถอะนะภาวนาว่าให้เขาได้คืนอย่างเราเราไม่เท่าไรเสียดายได้ก็ทำไงได้แล้วเนาะโง่เนาะเอฟมาแล้วเรา <laughs>